ชาวกูดเยียร์ ย้อนหลังไปเมื่อสมัยยางพารายังเป็นของแปลกใหม่อยู่นั้นนักประดิษฐ์ชื่อชาวกูดเยียร์สังเกตเห็นตู้หน้ากระจกหน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่ง ขายห่วงยางชูชีพ ชาวตอนนั้นอายุ สามสิบสี่ ปีจึงซื้อมาอันหนึ่งโดยเห็นว่าเป็นสิ่งน่าสนใจ พอกลับถึงบ้านเขาแกะหัวจุ๊บสำหรับอากาศเข้าออกมาพินิจพิจารณาและสร้างขึ้นใหม่ ซึ่งมีคุณภาพดีกว่าเดิม เขากลับไปยังเมืองอีกครั้งเอาหัวจุ๊บที่ประดิษฐ์มาด้วยและตรงไปยังร้านเดิม ให้ผู้จัดการดูว่ามันเป็นอย่างไร ดีกว่าแน่นอนแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย อาเธอร์โลเวนสเติร์นพูดขึ้น เชิญมาดูที่หลังร้านสิ บนพื้นห้องเก็บของมียางสีเทาเหนียวเหนอะหนะเยิ้มไปทั่วอันเนื่องมาจากการแปรสภาพของยางชูชีพ ซึ่งละลายเมื่อโดนอากาศร้อนเข้าทั้งยังส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนชวนคลื่นเหียนด้วย
เขารวมหมดแล้วเด้เขารวมหมด
การปรับปรุงหัวจุ๊บให้ดีขึ้นแสดงว่าคุณเป็นคนฉลาดดังนั้นจงใช้สมองปราดเปรื่องของคุณ คิดหาวิธีไม่ให้ยางสลายตัวเมื่อโดนอากาศร้อนจะดีกว่าและถ้าคุณทำสำเร็จแล้วแล้วก็บริษัทร็อกซอเบอรี่ยินดีจ่ายเงินก้อนใหญ่ให้คุณทีเดียว นักประดิษฐ์ผอมสูงมองโลเวนสเติร์นอย่างกระตือรือร้นยื่นมือผอมแห้งให้พร้อมกับพูดว่า เมื่อมีสิ่งตอบแทนคุ้มค่าก็น่าลองค้นคว้าดูครับ ขณะอำลานั้นโลเวนสเติร์นแนะนำกูดเยียร์ด้วยคำพูดที่ทรงไว้ด้วยคุณค่าอย่างยิ่งยวด นั่นคือ อย่าเสียเวลาของคุณกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเลยจงตั้งมั่นอยู่กับสิ่งใหญ่ๆดีกว่า ใช่แล้วนักประดิษฐ์ผู้มานะภาคเพียรคนนี้ เสียเวลากับสิ่งเล็กๆน้อยๆมาไม่น้อย คำพูดก่อนจากกันของผู้จัดการร้านชำ ฉุดกระชากให้เขาพ้นจากเส้นทางเตี้ยวอคด และตลอดสิบปีต่อมาเขามุ่งมั่นแน่วแน่อยู่กับสิ่งยิ่งใหญ่นั่นคือทำยางพาราให้แข็งแกร่งทนทานต่อความร้อน เขาทุ่มสติปัญญาอยู่กับจุดมุ่งหมายอย่างต่อเนื่องไม่ลดละ เขาสละแทบทุกสิ่งเพื่อการนี้ไม่ว่าจะต้องขายเครื่องเรือนจำนำนาฬิกาพกทองคำซึ่งพ่อมอบให้ และทำงานทดลองค้นคว้าในครัวและในห้องนั่งเล่น ขณะเดียวกันหนี้สินก็เพิ่มพูนขึ้นทุกทีแม้ใบหน้าซูบซีดของเขาจะอ่อนระโหยและมีร่องรอยแห่งความท้อถอยอยู่บ้าง แต่เขาก็ไม่ยอมเสียเวลากับสิ่งอื่นๆ ในที่สุดเขาก็ค้นพบวิธีทำให้ยางพาราเหนียวและแข็งแรงในอีกสิบปีต่อมา